ตอนที่ 419 เขาทนได้แต่ข้าทนไม่ได้ เจียงโม่หานจิบชาอย่างสบายอารมณ์ การที่ผู้สอบผ่านจะเลี้ยงอาหารหรือชาแก่ทุกคนเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสุขนั้นถือเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมเนียมที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว ไอหยาแล้วเหตุใดเจ้าไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ หลินเว่ยเว่ยลุกขึ้นยืนทันที ไม่ได้จะปล่อยให้ว่าที่สามีน้อยหน้าผู้อื่นไม่ได้ หยานจิงอยู่เองก็ตกตะลึงไม่แพ้กันแม้ว่าเขาจะมีภูมิลำเนาอยู่ที่เมืองจงโจวแต่ครอบครัวก็ย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองหลวงตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีก่อนเขาจึงไม่รู้ว่าในเมืองจงโจวมีธรรมเนียมเช่นนี้ด้วย ที่น่าโมโหยิ่งกว่านั้นคือยามที่บ่าวรับใช้ของตระกูลจางนำเมล็ดสนปากอ้ามาแบ่งให้ที่โต๊ะของพวกตนอีกฝ่ายได้ส่งสายตาท้าทายมาด้วยเฮ้อโมหานน่าทนได้แต่ข้าทนไม่ได้ คล้ายว่ามีคนจงใจเติมเชื้อไฟด้วยการตะโกนเสียงดังลั่นแล้วเจียงอั้นโชกับหยานหลินเซิงจะเลี้ยงอะไรทุกคนเล่าอย่าบอกว่าพวกเจ้าไม่ได้เตรียมมาไม่มั่นใจในตัวเองถึงเพียงนั้นเชียวหรือ หลินเว่ยเว่ยตบโต๊ะแล้วเอ่ยเสียงดังฟังชัดว่าเจียงอั้นโฉและหยานหลินเซิงจะเลี้ยงเนื้อกระต่ายแผ่นรสเผ็ดและลูกท้ออบแห้งรสน้ำผึ้ง ในเวลานี้มีลูกค้าขาประจำของร้านขนมหวานหนิงจี้ยืนขึ้นแล้วกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ลูกท้ออบแห้งของร้านหนิงจี้ขาดตลาดมาครึ่งปีแล้วส่วนเนื้อกระต่ายอบแห้งรสเผ็ดของพวกเขาจะออกวางจำหน่ายเป็นช่วงไม่มีเวลาตายตัวเจ้าแน่ใจหรือว่าเป็นของร้านขนมหวานหนิงจี้ พวกเจ้าซื้อไม่ได้ก็ใช่ว่าข้าจะซื้อไม่ได้พี่ชายคนนี้มองแล้วก็เป็นคนฉลาดไม่เบาประเดี๋ยวพอเจ้าได้ชิมก็จะรู้เองว่าเป็นของร้านหนิงจี้หรือไม่หลินเว่ยเว่ยกล่าวจบก็สาวเท้าเดินออกไปด้านนอก เวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วยามนางก็แบกกระบุงไม้ไผ่ใบใหญ่เข้ามาแล้วหันไปกล่าวกับพวกหลินจือเหยียนว่ามัวนั่งอึ้งอะไรอยู่ยังไม่รีบมาช่วยกันแบ่งเนื้อแผ่นและผลไม้อบแห้งให้ทุกคนอีกให้พวกเขาได้ร่วมแสดงความยินดีและเฉลิมฉลองที่พวกเจ้าสอบได้อันดับ1อันดับ2ของปีนี้หน่อยสิ หลินจือเหยียนเมิ่งจิงหงหลิวจงเทียนอย่างยี่หรานและเพิงหยูเหยียนทั้ง5คนและบ่าวรับใช้ของหยานจิงอยู่รีบเข้ามาแบ่งเนื้อกระต่ายแผ่นและลูกท้ออบแห้งรสน้ำผึ้งให้แต่ละโต๊ะ ในเวลานี้เหล่าบัณฑิตที่อยู่ในห้องส่วนตัวของชั้นสองก็เริ่มนิ่งเฉยไม่ไหวแล้วพวกเขาตะโกนลงมาด้านล่างว่าอย่าแบ่งให้แค่ชั้นล่างสิพวกข้าที่อยู่ชั้นบนก็อยากร่วมเฉลิมฉลองด้วยเช่นกัน ราคาของเมล็ดสนปากอ้าถือว่าไม่สูงมากและไม่ใช่ของที่ขาดตลาดดังนั้นสำหรับบัณฑิตที่ฐานะทางบ้านค่อนข้างดีจึงไม่เคยขาดแคลนของกินประเภทนี้ทว่าเนื้อกระต่ายแผ่นและผลไม้อบแห้งจากร้านขนมหวานหนิงจี้เป็นสิ่งที่ต่อให้มีเงินก็อาจหาซื้อไม่ได้โดยเฉพาะเนื้อกระต่ายแผ่นที่อร่อยมากแต่กว่าจะหาซื้อได้ต้องใช้โชคช่วยไม่น้อยเพราะไม่มีวางจำหน่ายบ่อย ฮ่าฮ่า หลินจือเหยียนเงยหน้าขึ้นนับจำนวนห้องส่วนตัวที่อยู่ชั้นบนแล้วตอบด้วยรอยยิ้มไม่ต้องร้อนใจของมีเพียงพอสำหรับทุกโต๊ะ ผ่านไปไม่นานพวกเขาได้แจกจ่ายเนื้อกระต่ายแผ่นและผลไม้อบแห้งจนครบทุกโต๊ะลูกค้าขาประจำของร้านหนิงจี้ผู้นั้นได้ลองชิมจานละหนึ่งคำก่อนจะกล่าวอย่างมั่นใจว่าไม่ผิดนี่คือรสชาติของร้านหนิงจี้เนื้อกระต่ายแผ่นมีรสเผ็ดกำลังดีส่วนลูกท้ออบแห้งมีรสชาติหวานนุ่มลิ้นร้านอื่นทำรสชาติไม่เหมือนร้านนี้หืมนั่นคือเจ้าของร้านขนมหวานหนิงจี้ไม่ใช่หรือ เหตุใดเขาจึงมาที่นี่ หนิงตงเซิ่งยืนชะเง้อคอมองอยู่ที่หน้าประตูโรงน้ำชาครู่หนึ่งหลังจากที่เห็นหลินเว่ยเว่ยแล้วเขาก็เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มกว้างจากนั้นยกมือขึ้นคำนับแสดงความยินดีกับหลินเว่ยเว่ยวันนี้ข้าเพิ่งมาถึงเมืองจงโจวและได้ยินว่าน้องชายหลินสอบได้บัณฑิตซิ่วไฉเพิ่งจะอายุเพียง14ปีก็ได้เป็นซิ่วไฉแล้วสมเป็นเด็กมากความสามารถเป็นผู้มีอนาคตไกลอย่างแท้จริง เจียงโม่หานมุ้ยปากโดยไม่รู้ตัวเจ้าแซ่หนิงมาได้เวลาเหมาะเจาะเสียเหลือเกินข้าสอบได้อั้นโชแต่เจ้าไม่มาแสดงความยินดีดันไปแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่สอบได้อันดับรั้งท้ายเพียงเพราะหลินจือเหยียนเป็นน้องชายของนาง หลินเว่ยเว่ยเห็นสีหน้าภาคภูมิใจของน้องชายและรอยยิ้มที่แทบจะฉีกถึงใบหูนั้นแล้วนางก็เอ่ยเย้าหยันน้องชายเยาว่าเขาน่าหรือก็แค่แมวตาบอดเจอหนูตายหนึ่ง หลินจือเหยียนไม่ยอมแม้ว่าเขาก็ประหลาดใจที่สอบได้บัณฑิตซิ่วไฉแต่นั่นก็เป็นความพยายามที่สั่งสมมานานกว่าครึ่งปีและมันก็เห็นผลเป็นที่ประจักษ์แล้วอีกอย่างก็เพราะเขาได้คำชี้แนะจากพี่เขยรองเป็นประจำดังนั้นการที่เขาจะมีชื่อติดอันดับจึงไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากขนาดนั้น หนิงตงเซิ่งกล่าวด้วยรอยยิ้มหลินกูเหนียงมักจะพูดเสมอว่าโชคคือเมล็ดพันธุ์ที่บ่มเพาะมาจากความพยายามไม่ใช่หรือ หลังกล่าวจบเขาก็หันไปเอ่ยต่อหน้าทุกคนว่าบัณฑิตซิ่วชัยแซ่หลินจากหมู่บ้านชือลิลิโกแห่งเขตเรินอันจะเลี้ยงขนมจากร้านขนมหวานหนิงจี้